สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปังย่าค่ะ
คนไหน
คนใต้
อุ้ยคนจังหวัดไหน
ใต้ดินอะ
บางย่าอยู่มอะไรละ
อยู่ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
มหาลัยอะไรเนี่ย
มสวอยู่แล้วนี่
เราเนี่ยมีคนชมเรื่องรักยิ้มเยอะไหม
ก็มีนะบางคนก็แบบยิ้มเหมือนลิซ่า
ไหนยิ้มนี่ เออเหมือนนะเหมือนนะเหมือนนะแล้วตอนนี้แบบว่าสเปคเราเป็นไง
จริงๆชอบคนที่นิสัยอะค่ะ
แล้วถ้าเป็นเรื่องแบบหน้าตา
สูงหล่อไม่มีอะไรมาก
ผมทองอะไรอย่างงี้ไม่ติด
ไม่ติด
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยสวัสดีครับ
สุดหล่ออย่างงี้ก็สูงอยู่นะ
พี่ผมเจอละ
เจออะไรเหรอ
เจอมีแต่ไทย
เฮ้ย
ใจมีแต่เธอ
เฮ้ย นิ่งเลยน้องชายอีกทีอีกทีให้โอกาส
จะไปไหนครับ
ไม่ไปไหนค่ะ
โอ้ไปดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือโสดอยู่
ตอนนี้ก็โสดค่ะ
โสดสนิทเลย
สนิท
ผมก็คนได้นี่
เฮ้ย
นึกว่าใต้ดิน
อ้าว
เฮ้ยผมมีรักยิ้มเหมือนกันเลย
เฮ้ยมีรอยยิ้มเหมือนกันชอบไหมคนมีรอยยิ้ม
อาจจะชอบคนอื่นมากกว่า
อ๋อไปเลยถ้างั้นทิ้งวาร์ปให้หนุ่มๆหน่อย
anunya.pangya ค่ะ
ไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มแค่น้องยิ้มพี่ก็รักแล้ว
เออพี่ว่าไม่ต้องมีเราด้วยจริงๆนะสงสารเขาเถอะบางทีอ่ะใช่ปะ
ค่ะ
<laughs> มีขนมโปโลมาให้เลยครับถือไว้
ใหญ่เบ้งอ่ะเท่านี่อ่ะ
โอ้ งั้นวันนี้เดี๋ยวเราวาร์ปหายกันไปจากรายการก่อน1 2 3
เอ้าหายไปไหนอะเฮ้ยเจอจะน่ารักไปไหนอะ